สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักครับ ช่วงเวลาเย็นๆครับ ผมพาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดอรุณครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยเยอะจริงๆครับ อยากให้พี่พี่ทุกท่านทุกคนได้มาชมบรรยากาศแบบนี้ครับ ก่อนที่ตะวันจะจะลับฟ้าก็ที่นี่จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆ เอ่อ พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในวัด เขาเล่าให้ฟังว่านักท่องเที่ยวจะมาที่นี่เยอะมากนะครับ แดดร่มลมตก พระอาทิตย์สวยๆก่อนจะตกดินทำให้บรรยากาศที่นี่ ชวนให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกันครับ สีสันของชุดไทย เรียกว่างดงามมากๆเลยครับ นักท่องเที่ยวมาเป็นครอบครัวครับ ถ่ายรูปกันเยอะแยะจริงๆครับ ทั้งด้านหน้าลานโพบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในพระวิหารรวมถึงด้านหน้าองค์พญายักษ์ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ ชุดนี้มาเป็นครอบครัวใหญ่ๆเลยนะครับ น้องๆสวมชุดไทยน่ารักมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปเดินสำรวจบริเวณด้านหน้าโบสถ์น้อยนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าโบสถ์น้อยนะครับ หรือว่าสนามหญ้าและบริเวณลานโพนะครับ ก็จะเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับที่มาถ่ายรูปกัน บรรยากาศเรียกว่าดีมากๆครับ เห็นนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันก็ถ่ายไปที่องค์พระปรางนะครับ เพราะว่าตะวันตกดินแสงของพระอาทิตย์เป็นสีทองครับ เรียกสวยงามจริงๆครับ นักท่องเที่ยวก็นิยมถ่ายรูปกันบริเวณนี้ครับมีครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวจีนครับมากันเป็นสิบคนเลยนะครับ สวมชุดไทยทั้งครอบครัวนะครับ น่ารักมากๆครับ น้องๆตัวตัวเล็กตัวน้อยนะครับ สวมชุดไทยเห็นแล้วน่ารักน่าชังมากๆครับ เห็นเดินเข้าไปในภายในองค์พระปรางแล้วนะครับ เข้าไปถ่ายรูป หกโมงเย็นองค์พระปรางเองก็จะปิดประตูนะครับ เป็นช่วงๆช่วงๆนะครับ จนถึงเวลาหกโมงครึ่งครับ พระปรางก็จะปิดประตูทุกทุกบานนะครับ ผมมาที่นี่บ่อยๆ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่นี่ช่วงเวลาเย็นๆเยอะมากๆนะครับ แดดร่มลมตก องค์พระปรางเปิดไฟสีทอง สวยงามจริงๆครับ ทำให้นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมานะครับ เห็นองค์พระปรางก็อยากจะมาช่วงเย็นๆครับ ช่วงเย็นๆคนเยอะมากครับ นักท่องเที่ยวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดอรุณก็ คงจะเห็นนะครับว่าองค์พระปรางสวย ข้ามฝั่งมาถ่ายรูปกัน บางคนก็ผิดหวัง บางคนก็สมหวังบ้างครับ เพราะว่า วัดอรุณปิดประมาณหกโมงครึ่งครับ ส่วน องค์พระปรางเองก็จะเริ่มปิดประตูตั้งแต่หกโมงครับ ทยอยปิดทีละบานจนถึงหกโมงครึ่งครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณท่าเรือนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะจริงๆครับ น้องๆตัวเล็กตัวน้อยนะครับ มา สวมชุดไทยกัน ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับ คนเยอะจริงๆครับ ช่วงเวลาเย็นๆครับ แดดร่มลมตก บรรยากาศสวยงามมากๆ แล้วก็ที่นี่ไม่มีมลพิษด้วยครับ เพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากถนนหนทางนะครับ ก็จะมีแต่เรือที่สัญจรไปมาอยู่ทางน้ำครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือครับ นักท่องเที่ยวมารอขึ้นเรือครับ ไปยังจุดต่างๆนะครับ น้องๆน่ารักมากเลยครับ ครอบครัวพามาสวมชุดไทยนะครับ เห็นแล้วชาวต่างชาติเห็นแล้วก็ ยิ้มครับ เพราะว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆเข้าประตูตรงกลางนะครับ ประตูที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามากที่สุดคือ ถ้าลงเรือมาแล้วก็เข้าประตูนี้ครับ เห็นว่าคนเยอะมากนักท่องเที่ยวชอบถ่ายรูปครับบริเวณนี้ เรียกว่าสวยงามมากๆเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดู คนจีนนะครับ มาเป็นครอบครัวเลยครับ แล้วหลายครอบครัวมากๆที่มาถ่ายรูปกันนะครับ เข้ามาแล้วก็ไม่ใช่คนจีนอย่างเดียวนะครับ ที่ สวมชุดไทยถ่ายรูป ก็จะมีทั้งหญิงทั้งชายครับ สังเกตดูก็จะมีชาวเวียดนามด้วยชาวเกาหลีด้วยที่มาสวมชุดไทยถ่ายรูปนะครับ เรียกว่า หลายชาติเลยครับ หลายชนชาติหลายเชื้อชาติครับ มาถ่ายรูปกัน งดงามจริงๆครับ ช่วงเย็นๆนะครับที่นี่คนเยอะครับ คนเยอะมากๆ ค่าเช่าชุดไทยก็ไม่แพงนะครับ ด้านหลังวัด สองร้อย สองร้อย กว่าบาทครับ ไปจนถึงหลักพันนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกละครับ จะเห็นว่าคนที่มาสวมชุดไทยนะครับ มีทุกวัยจริงๆนะครับ แล้วก็มีทุกเพศด้วยนะครับ มนต์เสน่ห์ของชุดไทยครับ สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีครับ กลายเป็นเอกลักษณ์ไปเลยนะครับ ที่วัดอรุณครับ ชาวต่างชาติมาที่นี่ก็ต้องมาเช่าชุดไทยถ่ายรูปครับ เห็นแล้วละลานตาสวยงามจริงๆครับ มนต์เสน่ห์ของพระปรางเองช่วงเวลาเย็นๆนะครับ แสงไฟที่ส่องเป็นสีทองสีเหลืองทองอร่ามนี้ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาที่นี่นะครับงดงามจริงๆครับ ตรงนี้ก็ครอบครัวคนจีนนะครับ กลุ่มใหญ่มากๆเลยครับ เช่าชุดไทยถ่ายรูปกัน เห็นแล้วก็สวยงามครับ ถ้าใครได้มาวัดอรุณนะครับ คนที่มาวัดอรุณก็จะเห็นนะครับ ความงดงามแบบนี้ ชาวต่างชาติข้ามน้ำข้ามทะเลครับ มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็หลายๆคนก็ขอสักครั้งครับ มาเที่ยวแล้วก็อยากจะมาสวมชุดไทยถ่ายรูปครับ ตรงนี้ก็เป็นพระปรางด้านทิศตะวันตกนะครับ เป็นมุมที่สวยที่สุดครับ เพราะว่าแสงอาทิตย์นะครับ ส่องมาที่องค์พระปราง ทำให้เกิดแสงสีทองครับ แล้วก็คนที่สวมชุดไทยครับ เวลาถ่ายรูปไปแล้ว จะสวยงามจริงๆครับ ตรงนี้ก็มาเป็นครอบครัวเลยครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนครับ เด็กๆตัวน้อยๆครับ น่ารักมากๆ มาสวมชุดไทยกับครอบครัว สร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่พบเห็นนะครับ ใครเห็นก็ยิ้มครับ ใครเห็นก็ขอถ่ายรูปด้วยครับ น้องๆตัวน้อยๆครับ น่ารักจริงๆเลยครับ มีทุกวัยจริงๆนะครับ ที่มาสวมชุดไทยครับ มีทุกวัยจริงๆครับ แล้วก็มีทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่มีครบเลยครับตอนนี้ก็ประตูก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆลงไปด้านล่างนะครับ ประตูก็เริ่มทยอยปิดทีละบานทีละบานแล้วครับ เหลือไม่กี่บานครับ ให้นักท่องเที่ยวได้เดินออกนะครับ ตรงนี้ผมเดินย้อนกลับมาทางเดิมนะครับ เจ้าหน้าที่ก็แนะนำครับออกทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการปิดเดี๋ยวจะต้องเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับ ถ้าไม่รีบออกนะครับ จะเหลือไว้บานเดียวนะครับ ประตูถ้าปิดทั้งหมดนะครับ เหลือไว้บานด้านทิศตะวันตกนะครับ เหลือไว้บานเดียวให้นักท่องเที่ยวออกทางนั้นนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะเคลียร์พื้นที่นะครับ ดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัยครับ ด้านหน้าลานโพนะครับ ด้านหน้าสนามหญ้าองค์พระปรางก็ยังเป็นที่จุดสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับ ยังคงถ่ายรูปกันอยู่อย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ